คลิปนี้มาตอบคำถามคำถาม เอฟ ซี ถามว่าอายุมากแล้วทำไมถึงต้องไปเรียนภาษา แล้วก็ไปเรียนบาริสต้า ไปเรียนเฮ็ดหยัง เรียนแล้วสิทำงานบ่จั่งซี้นะ พี่น้องค่ะ การไปเรียนนี่เฮาได้ออกนอกบ้าน ได้ไปอีกสถานที่หนึ่ง อันนี้คือพูดให้เห็นภาพเด่นชัดเลย มันจะเป็นค่อยๆซึมซับภาษา ให้เฮาให้เรารู้เรื่องพี่น้องค่ะ การรู้ภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้พูดถึงอย่าง Lunee เหมือนแทบจะไม่มีพื้นฐานเนาะ จะไม่เหมือนอน้องๆที่มาวัยรุ่นวัยทำงานที่มีพื้นฐานด้านภาษาแล้ว อันนั้นคือไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องค่ะ ถ้าถ้าเขาเก่งภาษานี่ เขาต้องสอบคะแนน ไอ เอล ระดับสี่ระดับห้ามาเนาะ อันนั้นคือเขาเก่งเขาเขา perfect แล้วนะ แบบนั้นน่ะ จะทำงานที่ไหนก็ได้ เลือกเลย เลือกทำงานได้เลย แล้วถ้าคุณภาษาคุณได้เนี่ย ค่าตอบแทนมันจะไม่ใช่ อ่า ค่าแรงขั้น ค่าแรงขั้นต่ำมันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ ยี่สิบสี่ เหรียญต่อชั่วโมง มันจะไม่ มันจะ up ตามความสามารถของเฮา ทีนี้สูงวัยอย่าง Lunee เนี่ยไปเรียนเฮ็ดหยัง แฟนยื่นวีซ่า ยื่นขอวีซ่า partner สามหรือสี่เดือนจำไม่ได้ หลังจากยื่น หลังจากจ่ายเงิน sub submit เอกสารเสร็จเรียบร้อย สามหรือสี่เดือนนี่แหละ ก็ได้ ที อาร์ คือ subclass แปดสองศูนย์ มาถือก่อน ถ้าได้ตัวนี้ปุ๊บ เราจะมีสิทธิ์เรียนภาษาฟรี เรียนภาษาอังกฤษฟรี เมื่อก่อนนี่ห้าร้อยชั่วโมง แต่นี้กฎหมายก็เปลี่ยนใหม่ คือ unlimited คุณอยากเรียนเท่าไหร่คุณเรียนไปเลย ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะการเรียนภาษา คือถ้าเราได้ภาษาเราก็ใช้ชีวิตในในสังคมได้เว้ากันรู้เรื่อง แล้วก็ทำงานได้ ทีนี้พอเราไปเรียน เรามีเพื่อนเราได้เราได้พูดคุย ส่วนมากเขาก็จะทำงานด้วยเรียนไปด้วย เราเห็นเขาใช้ชีวิตพี่น้องคะมาเนี่ย เราเอ่ออยู่กับแฟนเนี่ย เราไม่ได้ทำงานเนี่ยใช้เงินเฮากับเกรงใจเขาเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้หาเฮาบ่ได้มีรายได้มันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติ แฟนสิดูแลเฮาดีปานใดก็ตาม เพิ่นบ่ให้ขาดตกบกพร่องแนวอยู่แนวกินนี่ ชีวิตประจำวันนี่บ่ได้บกพร่องดอก แต่ เฮาสิรู้สึกเองรู้สึกเกรงใจ Lunee นี่ จะเป็นคนเมื่อก่อนอยู่ประเทศไทยอันนี้พูดความจริงให้ฟังเลย เสื้อผ้านี่ถ้าฉันชอบแบบไหนนี่ สีไหนที่มีในในในแบบนั้นเนี่ยฉันจะซื้อหมดเลยอย่างอย่างเสื้อที่ใส่ชุดที่ใส่เนี่ย ซื้อที่เมืองไทย ฉันซื้อทุกสีเลย ไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคา อันนั้นคือนิสัยที่เมืองไทย พี่น้อง ว่าแล้วบอกไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ให้ดราม่านะคะ พูดเรื่องจริงให้ฟัง พอมาอยู่ปุ๊บ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ซื้อเลย จะซื้อก็ก็ต่อเมื่อ อ่าเราจะไปงานอย่างช่วงคริสต์มาส แต่ว่าถ้าเขามีอยู่เขาเขาพอใจกับบ่ซื้อจังซี่นะ เพิ่นก็บ่ได้หวงเลยค่ะ เพิ่นก็เออเจ้าสิซื้อชุดใหม่บ่ เจ้าสิใส่ชุดใดจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด แค่ไปสังสรรค์คริสต์มาสกับกับกลุ่มสมาคมต่างๆ ที่เราเป็นสมาชิกอยู่นี่ เพิ่นสิถามทุกเทื่อเลยแฟนฉันนี่ เจ้าสิใส่ชุดใดชุดนี้โอเคบ่ อ่าสิไปซื้อชุดใหม่สิเอาชุดใหม่บ่จะต้องถาม แต่ว่าตัวเราเนี่ย พอเรา ไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้เป็นของตัวเองแม้นเขาสิ support เฮาดีปานใดก็ตาม มันมีจุดหนึ่งที่เราจะจะเกรงใจ พี่น้อง มานี่ มามานั่งย้อนคิดเนาะ ว่า อายุมากแล้วทำไมถึงต้องไปเรียนเรียนภาษา แล้วก็เรียน บาริสต้า ชงกาแฟ ไปเรียนเนี่ยได้เพื่อน ใจใจ เพื่อนที่ที่ถูกโฉลกกัน ก็จะพูดแต่ละคนก็มาแต่ละประเทศ มาแตกต่างประเทศ เราจะพูดไทยเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง ทุกคนก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสารให้ให้กันและกันได้เข้าใจ มันเลยเป็นการฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกภาษา แล้วพอเราได้พูดคุยข้างนอก มีเพื่อนข้างนอก มันทำให้เรามั่นใจขึ้น แล้วการฟังเนี่ยพี่น้อง การฟังนี่สำคัญสำคัญ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาแต่ละประเทศสำเนียงสิบ่คือกัน เฮาก็ออกสำเนียงไทย เขาก็ออกสำเนียงเขา ยุโรปก็จะออกสำเนียงทางยุโรป แต่ว่าสำเนียงทางยุโรปก็จะฟังง่าย เพราะเขาส่วนมากก็พูดพูดภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ สิฟังง่าย แต่ว่าจังเฮาเนี่ยก็สิเขาก็สิฟังยาก แต่ว่าในที่สุดมันจะรู้เรื่องกัน แล้วแต่ละคนที่มาเรียนเนี่ยเริ่มจากเรียนภาษาอังกฤษเนาะในในห้องเรียนเนาะ ส่วนมากเขาก็จะทำงานอยู่แล้ว ที่นี่เขาไม่ได้ทำงานทั้งวัน เขาทำงานเป็นชั่วโมง สมมติว่าวันหนึ่งเขาทำงานแค่สามหรือสี่ชั่วโมงสิไหมคะ อาทิตย์หนึ่งเขาทำงานสองหรือสามสามวันต่ออาทิตย์นั่นเสีย เขาไม่ได้ทำเต็มอาทิตย์ เขาก็จะมีเวลาให้ให้กับครอบครัว จะเป็นอย่างนั้นค่ะยังยังแฟน Lunee เนี่ยถ้าถ้า Lunee อยากทำงานแกก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ไม่ได้ห้ามว่าเอาเจ้าอย่าเฮ็ดงานเดิมสิกับบ่แม่นเด้ ทำได้แล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำแต่ว่าบ่ให้เฮ็ดเกินสามชั่วโมงต่อมื้อแล้วก็อาทิตย์หนึ่งให้ทำแค่สองหรือสามวันอย่างมากสินะถ้าคุณถ้าคุณทำได้นะแต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้เนาะ <laughs> ทีนี้ มัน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 สิเกิดเกิดความ กระตือรือร้น อ่าเกิดความกระตือรือร้นโดยอัตโนมัติจากสังคมที่เราอยู่ อย่างไปเรียนบาริสต้า อ้าวเพื่อนบางคนก็ เขาอ่าเขาทำถ้าตรงกับวันที่เขาทำงาน ถ้าเขาทำงานบ่ายโมง อ่าเที่ยงครึ่งเขาออกไปแล้ว เขาไม่อ่าเรียนบาริสต้านี่เริ่มตั้งแต่สามโมงเช้า เลิกบ่ายสองโมงครึ่ง ครูก็ให้ไปนะคะไม่ครูไม่ใช่บังคับนะแต่ นักเรียนที่ไป ก่อนเวลาออกก่อนเวลาหรือว่าขาดเรียนเนี่ยครูก็จะให้การบ้าน ชดเชยไปไปทำ คือคุณจะต้องได้ทำทำการบ้านทำเรียนน่ะเหมือนคุณมาเรียนครบชั่วโมง เป็นแบบนั้นค่ะเขาไม่ได้ปิดกั้น คนที่นี่ถ้าใครมีงานทำได้ทำงานเนี่ยคือคือแบบ คือมีคุณค่าไหมพี่น้องอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะคะ มีคุณค่าเขา happy ไหมคะคนทำงานเองเขาก็ happy แล้ว ตามประสบการณ์ที่อยู่เนาะ จะบอกว่า ถ้าทำงานทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ของประเทศออสเตรเลียถูกต้องตามกฎหมายคือแบบไหนเสียภาษี จ่าย จ่ายเสียนอกจากจะเสียภาษีแล้วนายจ้างก็ จ่ายเงินสมทบ เพื่อที่จะเข้าไปเป็นเงินเก็บให้เราที่เขาว่า super super นะคะ ถ้าคนอายุน้อยทำ ทำงานถูกต้องตามกฎหมาย แบบที่ Lunee พูดนะคะ พอเกษียณมา คุณจะมีความมั่นคงในชีวิต คือมีเงินเกษียณกิน คุณจะเก็บส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของของส่วนตัวของคุณแต่เงินส่วนเงินซูเปอร์เนี่ยเป็นเงินที่รัฐบาลจัดเก็บให้คุณ เป็นความมั่นคงของชีวิต ในบั้นปลายชีวิตคุณจะมีเงินใช้ ในวัยเกษียณมากน้อยก็ตามแต่ว่า คุณมีเงินเดือนมากน้อยเท่าไหร่เองสิไหมคะ จำนวนเงินที่หักมันก็คงไม่ไม่เท่ากันอันนี้พูดเท่าที่ตัวเองรู้เนาะ โอ้สำนีคนที่อยู่ก็จะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ การไปเรียนภาษาในในใน ในห้องเรียนที่รัฐบาล จ่ายออกเงินให้เราไปเรียนเนี่ย แต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกันอย่างเมืองที่ Lunee อยู่ ก็จะมีสองที่ที่ให้คุณไปเรียน เรียนฟรี ก็คือ สถาบัน TAFE แล้วก็ Max Solution Max Solution ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเขาทำงานร่วมกัน อันนี้อธิบายไม่ถูกเนาะ ททีนี้ พอเข้าไปเรียน เหมือนเราเปิดโลกกว้าง มีความสดชื่นเบิกบาน เป็นจั่งซั้นอีหลีพี่น้อง ได้ไปเรียนแล้วก็มัน ถามว่าบ่มีอุปสรรคตินู่นนี่นั่น ทุกคน happy กันเหรอยังสิ การดำรงชีวิต เนาะพี่น้อง ถ้าเราออกไปพบปะผู้คน ไปไปคือจั่งไปเรียนภาษาเนี่ย มันจะทำให้เรา มีประสบการณ์หลากหลายขึ้น แล้วก็เข้มแข็ง เข้มแข็งในการใช้ชีวิต อย่าง Lunee เนี่ย ไม่ไม่ได้พูดเพื่อสร้างภาพก็คือ ชื่นชมคนที่เขาทำงาน มีงานทำ มันมีความอิสระในการใช้เงินส่วนหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าให้คุณฟุ่มเฟือย คำว่ามีอิสระในการใช้เงินก็คือ สิใช้บ่ต้องคิดไหมคะ ไม่ใช่ฟุ่มเฟือย เอาอันนี้เขาขาด อันนี้เขานั่นน้องสิ อย่าง Lunee นี่ จะต้องบอกแฟนว่าเออแป้งฉันหมดนะ ลิปสติกฉันหมดนะ เพิ่นก็บ่ได้นั่นดอก แค่เอาฉันใช้แป้งยี่ห้อนี้ เบอร์นี้ ลิปสติก สีนี้เบอร์นี้ยี่ห้อนี้แม่นฉันบ่ไปนำเลาก็ได้มาให้ฉัน แต่ว่าถ้าเรามีงานทำ มีเงินใช้เอง บ่ต้องไปไปนั่งบอกเพิ่น ซื้อเองโลดจั่งซี้ไหมคะ อยากกินอาหารไทยนู่นนี่นั่นติแพงๆเราก็กล้าซื้อกิน อยู่กับเพิ่นเนี่ย อันนี้พูดแบบไม่ไม่ไม่อายเลยนะคะ แม่นเพิ่นบ่ห้ามก็จริง อันไหนที่มันราคาสูงเกินไปกับกะบ่กะบ่อันนั้นเด้เอามันมันราคาแพงโพดก็บ่กินจั่งซี้ไหมคะ แต่ว่าถ้าถ้าได้เฮ็ดงานเองอะสิ่งนั้นมันจะหายไป เอ้าเงินอยู่ในมือเราบริหารได้จั่งซี้นะ เงินของเราจั่งซี้นะ มันจะเป็นจั่งซั้นพี่น้อง แล้วอีกอย่าง ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอน ไม่ได้หมายความว่าคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วคุณจะมีชีวิตที่มั่นคงก็ไม่ใช่นะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้ มีงานทำ มีรายได้ เราจะเลือกคุณภาพชีวิตให้ตัวเองได้ อันนี้คือสัจธรรมของชีวิตอันนี้คือเรื่องจริง ถึงพูดบ่อยๆว่าภาษาอังกฤษ ภาษาสำคัญมากในการมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศสำคัญกับตัวเราสำคัญกับการใช้ชีวิตสำคัญในการทำงานแล้วมีรายได้บ่ต้องพึ่งพาสามี ในส่วนที่เขา support ดูแลเราเขาก็ support ดูแล แต่ในในส่วนรายได้ ที่เรามีเราหาเองได้ มันก็เพิ่มความสุขมาให้กับชีวิตเรา เพิ่มความมั่นคงมาให้กับเราขนาดอายุมากแล้วก็ยังอยากทำงาน ถ้าได้ทำงานนี่ก็คือสิเป็นอีกอีกอ่า feel หนึ่งที่แบบว่า โอ้โหจังสี่แม่ค่ะเงินจะคล้องหลายคือเฮ็ดได้จังสี่แม่อยากทำได้ พี่น้องคะอันนี้คือเรื่องจริง จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ